ไปลองมาแล้วครับ สี่รอบ แปลงเจ้าของนะครับวันนี้โตนตัดอ้อยไป ต่อเป็นอ้อยยอดนะ แต่ก็ไม่ไหวครับ เบื่อการขายแบบจัดคิวแล้วมันรกด้วยครับ ก็เลยรื้อเลยครับ เดี๋ยวจะปลูกข้าวโพดนะแปลงนี้ อันนี้ผานสามครับ ไถๆยกๆครับ เพราะว่าเป็นอ้อยตัดสดนะครับ ก็เนี่ยไปลองมานี่ ไปกองเลย ก็กะจะถ่ายประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมันมา เหมือนทางผ่านครับ ก็เลยแวะมาถ่ายแป๊บนึง ไม่เน้นลึกครับ เน้นเคลียร์หน้าดินก่อน แล้วก็ทิ้งไว้ครับ ฝนตกมาแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายซ้ำอีกทีนึง ไม่รู้ว่าจะทันปลูกข้าวโพดแนวไหมนะครับ แปลงนี้เพราะว่าข้างๆเนี่ยไม่ได้มี ข้าวโพดเลยครับ มีแต่อ้อย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นคลองชลประทานครับ สูบน้ำได้ตลอดเวลา ที่ slope เลยนะครับ slope ประมาณสักห้าองศานะจากจุดที่ผมยืนนะ ดินไถไม่ยากแต่มันรก เพราะว่ามีใบอ้อยนะครับ ก็ถ่ายถ่ายยกๆให้เห็นไหมล่ะ นี่ครับ ถ่ายถ่ายยกๆของผมก็จะ ถ้ามันโอบสักนิดนึงครับ ผมก็จะ ชะลอรถนะครับ แล้วก็ยกเลย ยก ช่วยนิดนึงครับ ให้ตัวใบเนี่ยสามารถที่จะให้ตัวใบผาเนี่ยสามารถที่จะคายแบบพวกเศษขี้หญ้าเศษใบอ้อยได้ครับ ก็ตรงไหนเป็นกองใหญ่ก็เดี๋ยว มาไล่จุดอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบ จุดเล็กๆนะครับ เผาไม่ได้เยอะ เพราะมันติดถนนด้วยครับ เดี๋ยวกลัวพี่ตำรวจมาจับ แปลงนี้ก็ประมาณ เก้าไร่ครับ เก้าไร่ ก็อยู่ข้างๆแปลง อ้อยที่เพิ่งไป เซ้งเข้ามานะครับ แปลงที่เช่าต่อเข้ามา รกมากครับ ไม่ได้มาสนใจเลย เพราะว่า ตั้งใจแล้วแหละว่าจะ ปลูกข้าวโพดนะครับปีนี้ แต่ก็ ต้องมาลุ้นราคากันนะครับ ปลายปีใครจะลงทุนข้าวโพดนะครับ ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่า อเมริกาครับมีการปรับเพิ่มภาษีนำเข้าแล้ว เพราะว่า <coughs> แล้วมันก็จะกระทบกับ ข้าวโพดของเราแน่ๆครับ เพราะว่าเป็นเป็นวัตถุดิบหลักในการทำอาหารสัตว์ ซึ่งอาหารสัตว์นี่แหละ คือสินค้าส่งออกหลัก นะครับ ในกลุ่มเกษตรนะครับ รองจากข้าวนะ แล้วก็น้ำตาลด้วย <laughs> ซึ่งอเมริกาเนี่ยก็เป็นเป็นประเทศที่นำเข้าอาหารสัตว์ ที่ผมไปดูมามันน่าจะเป็น ไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองนะครับ แล้วก็มีตลาดรองอย่าง อี ยู ฝั่งฝั่งยุโรปนะฮะแต่ก็เขาก็ไม่ได้สั่งเยอะขนาดนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเอ่ยนะครับ หรือว่าประเทศอื่นๆน่ะ ที่เขาโดนภาษีเนี่ยก็ มีการ ดำเนินการทางด้านรัฐบาลละว่า เขาจะทำวิธีการใดยังไงดีอะไรอย่างนี้ครับ ของเราอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะว่า ข้าวโพด ในปีนี้ จะเหลือราคาประมาณเท่าไหร่แต่ผมเห็นข่าวแวบๆนะของ เอ่อ กลุ่มกลุ่มสัตว์น้ำมั้งที่ มีหนังสือถึงรัฐบาลครับที่จะขออนุญาตนำเข้าข้าวโพดจากอเมริกาที่เป็นข้าวโพด จี เอ็ม โอ อ่ะ แทนพม่าเพราะว่าปีนี้พม่าโดนแรงแล้วก็ เรียกว่าโดนบล็อกไม่ให้นำเข้าเนาะเพราะว่าเขา ทำข้าวโพดเสร็จแล้วเขาเผาอะตามนโยบายรัฐบาล นี่แหละปัญหา ไม่รู้ว่าเราจะนำเข้า เท่าไหร่ ผลผลิตภายในประเทศเท่าไหร่ ซึ่งปลายปี ปีนี้ เหนื่อยครับ บอกเลยเกษตรกรข้าวโพด รอบนี้ปีนี้ฤดูกาลนี้ เหนื่อยแน่นอนครับ แต่ก็รอลุ้นเป็นกำลังใจให้กันครับ เนี่ยเป็นสไตล์ของพี่คนขับประจำผมนะก็พี่โรจน์นะครับ import มาจาก Cambodia นะครับ สไตล์เขาเลยครับ ดัน มันโอบมากดัน แล้วก็ถ่ายต่อแต่ผมไม่ครับผมขี้เกียจหยุดรถ ถ้าผมผมก็จะคอยดูข้างหลังนะครับว่า มันใกล้โอบไหมถ้าเกิดมันใกล้โอบปุ๊บผมยกช่วยให้มันคลาย เพราะว่ากบเศษซากผมอันเก่าขายเรียบร้อยแล้วครับ สี่ใบเดี๋ยวรอปลูกข้าวโพดถ้าได้กำไรดีๆจะ ถอยหกใบนะครับ แล้วก็จะมา ถ่ายรีวิวแบบนี้แหละเหมือนเดิม วันนี้ก็ผานสามครับ ไปถ่ายรับจ้างมา แปลงผานสามที่จะถ่ายรับจ้างก็แปลงสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีรับจ้างต่อแล้วครับในฤดูกาลนี้นะเพราะว่า พักบ้างครับอันนี้รถก็ค่อนข้างที่จะโทรมไปพอสมควรแล้วกับการรับจ้างมาประมาณ ปีที่ห้าเข้าปีที่หก นะครับ แล้วก็เริ่ม มาโฟกัสนะครับกับ ไร่ของตัวเองมากขึ้น เพราะว่าที่ที่ผ่านมาก็เป็นรับจ้างเขาซะส่วนมากนะครับ มาแล้วครับ ไปไม่เร็วครับก็ไป เกียร์ไฮนะครับไฮ เต่า เกียร์สองเกียร์สามประมาณนี้ เพราะว่าไปไวโอบครับยกไม่ทัน ไถไล่ผมใจเย็นครับ วันนี้ผานก็ลูกปืนหลวมไปหมดแล้วครับ ไถเสร็จชุดนี้ ไถเสร็จชุดนี้แล้วก็เดี๋ยว ทำข้าวโพดถ้าได้กำไรผมก็จะขายของเก่าทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่หมดครับ ไม่ไหวครับ ค่าบำรุงรักษา มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็เป็นดินเหนียวร่วนนะ ดินเหนียวร่วน เก็บน้ำค่อนข้างที่จะ work จะดีแต่ ถ้าฝนลงมากๆครับ รับรองตาย <laughs> ปีนี้พยากรณ์ว่าฝนจะ ค่อนข้างดีนะครับในช่วงกลางปีแล้วก็เริ่มแล้งในช่วงปลายปีเหมือนเดิม นี่ก็ เคลียร์ต้นไม้ออกไปหลายต้นนะครับในในไร่นะครับ นี่เป็นไร่เช่า ก็ขอเจ้าของไปแล้วเรียบร้อยครับขอต้นไม้ออกไปงั้นไม่ได้กินครับ ผลผลิต ยางคู่หน้าก็ดอกหมดเรียบร้อยนะครับ เหลือปลูกอ้อยที่วังน้ำเขียวนะครับประมาณสามสิบ สามสิบกว่าไร่นะครับ เก็บงานที่วังน้ำเขียวเสร็จก็ ก็น่าจะหมด น่าจะหมดแล้วที่คอนบุรีเหลือเก็บงานปลูกเหมือนกันปลูกอ้อยแต่ยังรออ้อยพันธุ์อยู่นะครับ ผ่านเรียบร้อยโค้งมาเสียสูตรไม่หมดแล้วครับ ถ่ายได้ไม่ดีหรอก แต่พอถ่ายได้ครับรับจ้างได้ครับนี่ครับหน้างานมันก็เสมอกัน มันก็ต้องอยู่ที่การตั้งผานด้วยนิดนึงนะครับ แต่ตัวโครงตัวกระทู้มันเนี่ย พวก เกลียวอะไรเงี้ยเรียบร้อยหมดแล้วครับ ไถมาสองสามพัน ไล่ได้ ก็ ปลดระวางครับเดี๋ยวก็ต้องปลดระวางเพราะว่าอันนี้ผมก็ซื้อมือสองมานะ มารับจ้างได้ทุนคืนได้กำไรเรียบร้อยครับก็ ถึงเวลาครับอันนี้ อันนี้ก็เริ่มมารับทำ เริ่มมาทำไร่ของตัวเองนะครับก็จะทำให้ดีเป็นพิเศษ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีครับไร่ของตัวเองแต่ ไม่กี่ไร่ก็เลย ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับเพราะมีงานหลายหน้าเกินไปครับดูแลไม่ทั่วถึงแต่ปีนี้ครับจะเป็น ปีแรกครับที่จะโฟกัส หรือว่าลงมือทำ ไร่ของตัวเองอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าจะเราจะ งดรับ งดรับรถไถรับจ้าง ที่ไกลๆครับ ออกไปบ้างนะครับเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยก็มีงานรับจ้าง น่าจะพันไร่ขึ้นนะครับ ปีหน้าก็จะปรับ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ งานไถ ดิน ความชื้นของดินก็ มีนะครับนี่ ข้างใต้ลึกประมาณ ครึ่งขาได้ครับนี่ครับ เกือบถึง ครึ่งถึงครึ่งน่องครับเนี่ยครึ่งน่อง ความลึก ความลึกเฉลี่ยก็นั่นแหละครับ ต่ำกว่าครึ่งน่องครับ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเคลียร์เป็นการไถเคลียร์ เปิดหน้าดินเพื่อรอฝน อย่างเดียวเนาะ จะไม่ได้แบบเน้นความลึกอะไรเท่าไหร่ครับ แต่รอบหลังเนี่ยหลังจากที่ไถเสร็จ <coughs> รอบนี้ฝนตกแล้วรอบหลัง ก็เราก็จะเน้นความลึกละ มาไถเคลียร์อีกทีหนึ่งเพราะว่า หางานให้พี่คนขับเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่มีกินเหมือนกันนะครับ <laughs> เราก็ มีค่าที่พงที่พักให้เขานะครับมีมีที่พักให้ฟรี เราก็ต้องเสียค่าที่พักให้เขาด้วยก็ พยายามหางานนะครับให้กับพี่คนขับ ได้ทำเรื่อยๆนะครับ อันนี้แปลงที่พร้อมปลูกข้าวโพดก็มี สองแปลง นะครับ แล้วอีกแปลงหนึ่งก็รกแบบนี้แหละรกกว่านี้อีก แต่ก็ยังไม่ได้ไปไถเลย มันก็แปลงใหญ่แปลงเกือบยี่สิบไร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ จะมูฟครับ วันนี้ จะเลี้ยงหมูกระทะพี่คนขับนะครับ กับครอบครัว บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับ ก็ พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะเข้าประมาณวันสองวันนี้แหละครับ วันนี้วันที่หกเอ้ย วันนี้วันที่ห้า วันที่ห้าเมษายนนะ รถเอียงอยู่ ไปไปรับจ้างไถรถไม่เอียงนะครับ ก่อนหน้านี้ ดินเขาเหนียวครับ ดินดำ ไถแล้วเหนื่อยใจครับ ในแปลงนี้หญ้า ทั้งคอมมิวนิสต์ หญ้าคาครับเต็มครับ ปลูกพวกอ้อยอะไรเงี้ย ณ ตอนนี้ผมคิดว่า ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นหญ้าที่ เกิดจากเง่านะฮะ มันฆ่ายาก ค่อยๆถ่ายครับ ปีนี้เป็นเหมือนแปลงเปิดใหม่ สำหรับข้าวโพดด้วย ผมยังลุ้นอยู่ว่าข้าวโพดจะราคาเท่าไหร่ครับ มีความกังวล อยู่เล็กน้อยครับกับราคาข้าวโพดนะ ตั้งแต่ต้นคลิปมา เพราะว่าปีนี้กะจะลงทุนแปลงข้าวโพดประมาณ หกสิบไร่ เจ็ดสิบไร่ได้นะครับ มันอยู่ในเกาะเดียวกันใกล้ๆกันครับ ก็กังวลนิดหน่อย อ้อยเหลือแค่ ไม่ถึงยี่สิบไร่อะนะ วิ่งทิ้งหญ้านะครับ นี่จะเป็นตอไม้กลางแปลงครับ มีหลายตอครับ แปลงอยู่ข้างถนนใหญ่ด้วยครับ ทำโชว์ครับ ต้องทำให้ดีนะครับ อะไรอะ อะไรวะ
โอ้ย
นี่ครับฝีมือนะครับ ฝีมือ
อ่า มันขึ้นตรงนี้ก่อน ติดสมบัติอะไรมา
ถอยไม่หลุดเหรอ
ไม่มีขึ้น อย่าให้ใครติดหนี้ปันนี้เลย
อืม
ติดหนี้ไงโว้
ก็เนี่ย โถเอ้ย ไป กระแทกแรงลูกปืนหลุดเด้อ
ไป
พี่ไม่ถ่ายถ่ายยกยกเอ้า โอเคครับ ใครเข้ามาก็มีคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ หรือว่าอยากจะแชร์ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ ส่งข่าวส่งข่าวมาได้นะครับ ราคาพืชผลการเกษตรตอนนี้ เป็นยังไงแต่ในแต่ละที่นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ตอนแรกว่าจะปลูกมันนะแปลงนี้แต่ไม่ปลูกละ <laughs> มาปลูกข้าวโพดเลยครับ โอเคโชคดีนะครับสวัสดีครับ